สวัสดีค่ะ วันนี้ต่อยก็ชวนเพื่อนๆมาเดินเที่ยวการ์เด้นค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้ขับรถมานะคะ ไม่ได้เดินมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ ที่เดียวกับที่ต่อยถ่ายให้ชมนะคะ ที่พาไปชมของตกแต่งการ์เด้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะลุยเข้ามาตรงที่เขาขายดอกไม้ดอกต้นไม้กันค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็นะคะเป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะเป็นวันธรรมดาค่ะเพื่อนๆ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนะคะ ต่อยก็เลยเดินเข้ามาถ่ายตรงนี้นะคะ เพราะว่าดูไว้แล้วว่าจะมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะ คราวที่แล้วไม่ได้ถ่ายนะคะ มาถ่ายแต่ด้านในนะคะ คนมาด้วยนะคะ ไม่ยอมเข้ามาถ่ายนะคะ วันนี้ก็นะคะได้กลับมานะคะ ของรู้สึกว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะ ดอกไม้นะคะ หลังจากที่ คราวก่อนนั้นมองเข้ามาก็มีเยอะอยู่นะคะ แต่วันนี้ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเป็น สถานที่ที่ใหญ่นะคะ กว้างมากเลยนะคะ สถานที่ก็จะออกเป็นสไตล์โดมนะคะ เพื่อนๆมีหลังคาอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อยก็จะถ่ายนะคะ วนๆไปนะคะ เพื่อนๆตรงไหนที่มีคนนะคะ กล้องต่อยก็จะหัวตกหัวหล่นนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยนะคะ สวยๆนะคะ แต่ส่วนมากแล้วต่อยก็ไม่รู้ชื่อนะคะ ว่าดอกไม้ชื่ออะไรนะคะ วันนี้ก็ได้กลับเข้ามาเหมือนเดิมก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าบ้านใหม่ที่ไปอยู่ไม่มีการ์เด้นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต่อยย้ายเข้าไปอยู่เป็นคอนโดแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีนะคะหลายอย่างเลยสวยๆนะคะ ดอกไม้นะคะ สีสดใสค่ะเพื่อนๆ ก็พยายามนะคะไม่ถ่ายให้เห็นหน้าคนค่ะเพื่อนๆ หัวตกหัวหล่นนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คิดว่าคนต้องเยอะแน่เลยนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีนะคะ จะอยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ คนจะอยู่ช่วงด้านบนบนนู้นนะคะ ตอนนี้ต่อยก็เดินลงมาเรื่อยๆถึงข้างล่างแล้วค่ะ ข้างล่างก็จะ ต่อจากต่อยไปนี่มองเห็นนะคะ ก็จะออกไปเป็น ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นจำพวกหินพวกอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต่อยยังยืนอยู่ในโซนด้านในอยู่นะคะเพื่อนๆ ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นตะกร้านะคะพลาสติกค่ะ ไว้แขวนไว้ห้อยนะคะ ดอกไม้ค่ะ โซนจะเป็นโซนกระถางนะคะโซนนี้ค่ะด้านในนิดนึงเนาะก็จะเป็นโซนกระถางข้างในเนี่ยค่ะ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ต่อยออกมาอยู่โซนข้างนอกนิดนึงนะคะด้านนอกก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆแถวนี้ก็ยังเป็นต้นไม้เล็กๆสวยๆอยู่นะคะ เนี่ยค่ะด้านนอกนี่ก็จะเป็น จะพวกหินพวกโต๊ะพวก ประดับข้างนอกอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อยว่าต่อยจะเดินอ้อมออกไปข้างนอกนะคะเพื่อนๆไปดูโซนข้างนอกนะคะข้างนอกก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้เขาเรียกว่าอะไรอะ จำพวก กุหลาบหรือว่าอะไรนะคะแต่ด้านในนี่จะเป็นต้นไม้กระถางค่ะเพื่อนๆ ก็ถ่ายเห็นคนไกลๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเจอรู้สึกหรือเปล่าคะประมาณว่าไปถ่ายแล้ว กลัวเขาจะเข้ามาทักบอกว่านี่เธอถ่ายฉันทำไมอะไรนี่อย่าถ่ายนะมีเพื่อนๆท่านใดนะคะโดนแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วต่อยก็ยังไม่เคยโดนนะคะ ยังไม่เคยโดนเขาเข้ามาทักว่าอย่าถ่ายนะอะไรเงี้ยถามว่าเธอถ่ายไปทำอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยนะคะเพื่อนๆ อะไรที่เสี่ยงๆต่อยก็ไม่ค่อยจะเข้าไปถ่ายเท่าไหร่อะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยืนนะคะถ่ายมุมไกลๆนะคะให้เพื่อนได้ชมนะคะส่วนรวมนะคะแต่บอกว่าเขากว้างแล้วก็ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ โซนนี้จะเป็นโซนดอกไม้ ดอกไม้เล็กๆสวยๆนะคะโดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆแล้วก็ด้านนอกข้างหลังนู้นก็จะเป็นโซนพวกกุหลาบนะคะดอกไม้ที่ทนทาน นิดนึงนะคะจะอยู่ข้างนอกค่ะเพื่อนๆ ต่อยเดินออกมาข้างนอกนี่นะคะ เพราะว่าข้างในคนเริ่มเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่จะเดินออกมาถ่ายด้านนอกนะคะ ด้านหลังนะคะเพื่อนๆว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ข้างนอกมองออกไปก็จะเห็นเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศดีแดดดีด้วยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นช่วง บ่ายๆนิดนึงแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ดีจังไม่ค่อยมีคนนะคะตรงนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยระวังเท่าไหร่นะคะ ได้ถ่ายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ดอกอะไรเนาะหอมจัง ส่วนมากก็จะเป็นนะคะผลไม้นะคะโซนที่เขาขายผลไม้นะคะ แล้วก็ ไม้จำพวกเป็นเถาๆนะคะ ที่พันไม้เลื้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนกุหลาบนะคะ อยู่ด้านนอกนะคะเพื่อนๆ หลบๆเลี่ยงๆคนนะคะ ก็จะ ไม่อยู่ระดับเท่าไหร่นะคะ กล้องต่อยนะคะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ปีนี้ก็มาเดินชมเฉยๆนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ซื้อไปปลูกแล้วนะคะ ปีนี้นะคะ ก็อยากมาเดินนะคะ เดินเที่ยวชมดอกไม้ที่เขาขายใน ร้านในสวนดอกไม้นะคะ เพื่อนๆ ชมนะคะ ไม่ได้ซื้อค่ะวันนี้นะคะ ประมาณว่าชมจังตังอยู่ครบนะคะ วันนี้ค่ะ อันนี้ต่อยก็นะคะออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ก็ ใกล้จะสุดนะคะที่เขาขายแล้วนะคะ เพื่อนแต่ก็ ยังอยู่ชั้นชานอยู่นะคะ ต่อยก็จะเดินนะคะ มาโซนนี้แล้วก็จะเดินออกไปข้างนอกนะคะวันนี้ไม่ได้เข้าไปตรงที่เขาจ่ายเงินนะคะ จะเดินออกมาอีกทางหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนที่ทำสวนนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มทำกันแล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะ เพราะว่าอากาศดีมากเลยนะคะ เดือนมิถุนาแล้วนะคะ อากาศดีแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็คงจะปลูกผักปลูกดอกไม้กันนะคะ บางสวนก็ออกดอกเรียบร้อยแล้วเนาะ จะบอกว่าร้านเขาใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ เยอะมากเลยนะคะ ดอกไม้ที่เขามาวางขายนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์ของจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เพราะบางทีเราไปดูที่เชลฟ์ที่เขาวางนะคะ ก็จะโล่งๆนะคะ เหมือนว่าดอกไม้เขาขายไปเยอะแล้วอะค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ถูกนะคะ ในนี้ไม่ถูกนะคะ เพื่อนๆ ราคาจะแพงนะคะ ถ้าอย่างเรานึกภาพถ้าเราไปซื้อ Homebase หรือว่า B&Q นะคะ ที่นี่ราคาเท่าตัวเลยนะคะเพื่อนๆ จะแพงกว่าเท่าตัวเลยนะคะ อย่างเราไปซื้อ Homebase ประมาณสัก3ปอนด์นะคะ ที่นี่ 5-6 ปอนด์เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็สวยของเขาสวยนะคะเพื่อนๆ ก็มีนะคะทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำสวนนะคะเพื่อนๆ เขาขายทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ต่อยก็เดินออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะทะลุออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่มาเดินเที่ยวชมดอกไม้สวยๆด้วยกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้นะคะต่อยก็เดินทะลุออกมาด้านนอกแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ